สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาบ้านยายน้อยครับพี่น้องครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม กับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ครับท่านผู้ชมครับ มาฟังนำกันครับ หลังจากยายน้อยนะครับเนาะ กลับมาจากเกาหลีเนาะครับท่านผู้ชมครับ ยายน้อยเพิ่นให้ไว้แล้วเนาะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายพี่น้องครับ พามาหายายน้อยอีกนะครับเนาะ ครับ พามาฟังนำกันนะครับ นกมาฮ้องบอกเพิ่นบ่พี่น้องนะครับ ฉายายายน้อยนะครับ นกฮ้องบอกนะครับท่านผู้ชมนะครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วครับผม เข้าไปหายายน้อยนำกันนะครับ ว่ายายน้อยเพิ่นจะยังย้ำตัวเก่าบ่นะครับเนาะ ฝันดีไหมนะครับผม <laughs> ยายน้อยแล้วมักตัวใดนะครับท่านผู้ชม เอาครับ เอาครับ โอ้ สมาคมยังขึ้นหลายเถอะมื้อนี้
นิ้วล็อกกันนี่ยายน้อย
นิ้วล็อก
ล็อกเลยเพิ่นมานวดมือให้
โอ้ นวดแล้วบ่ ได้นวดแล้วบ่
ที่ผู้ใดเจ็บมือนิ้วล็อกมาแล้วบ้านบงแล้วสนใจ
<laughs>
หาย 80% แล้วว่าสิพา
นวด เพิ่นนวดดีเห็นบ่
นวดดีนี่นะเพิ่นมาจากสกลแม่บ่าว
โอ้ มาจากสกลติ
มาจากสกล โอ้ เพิ่นนั่น
ครับ
เพิ่นบ่แม่นนวดแผนโบราณนี่ เพิ่นนวดอันเส้นนี่นะแม่ ที่เนี่ยนวดเส้นนิ้วล็อก
ครับ
พวกที่เป็นบ้าหัวเข่าหลุดอิหยังจังซี่นะ
โอ้
ที่ผู้ว่าหมอสิไปให้ไปผ่าขาผ่าหยัง มันมาแล้วล่ะ เอฟซีนก แต่ว่าเฮาสิเชื่ออยู่บ่
นกมาแล้ว
แต่ว่า
สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้า สวัสดีจ้า เพิ่นก็มาสองเที่ยล่ะ
มาสองเที่ย
เมื่อวานนี้กับมื้อพุ้นล่ะ มื้อได้หน่อยมาให้บัดนี้ มันก็เป็นตัวใหญ่ๆ สีดำๆ
มาเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวเก่า ตัวเก่าบ่แม่นที่ตัวเคยฮ้องนี่ อันนี้ตัวมาใหม่
ตัวมาใหม่
เออ มื้อแรกมันมาฮ้อง 9 ตัวเดียว บัดมื้อสองมันมาฮ้อง 779 มันว่า มันแม่นอยู่บ่ ยายน้อยว่ากูบ่คือเลขกูมักเนาะ ว่าซั่น
เออ นะครับ ยายน้อยก็ให้ไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายายน้อยมื้อนี้มา เพราะว่ามันไกลเลยเด้ จังว่า
เพิ่นเขาย่านเขา
ทั้งพี่ ขายมาทั้งพี่แล้ว
สิไปอายอีหยัง
เออ
เอาเพิ่นนวดขา นวด เจ็บขา
เอาของยายน้อย นิ้วล็อกนวดหายบ่
นี่แหละมันหายดิ
หายเลยเพิ่นนวดให้
กำได้ กำบ่ได้เด้ เอฟซี
ครับ
บาดเพิ่นมาอีกเที่ยสุดท้ายนี่
ครับผม
มันบวม มันบวมไปเบิด มันยุบเบิดแม่ เอฟซี เมื่อกี้มันสิบวมมา บัดมันยุบไปแล้วนี่ ยุบ มันก็กำได้ เมื่อกี้มันสิกำบ่ได้เลย
นิ้วล็อก
กำบ่ได้คือนิ้วนี่
ครับ
เห็นบ่ มันเริ่ม
เอานวดนำเพิ่นประจำบ่ หรือจังใด หรือเพิ่งนวดนำเพิ่น
อันหมู่เฮียนหลังติดกันพุ้นแม่นบ่าวเฒ่าหลังติดหลังพุ้น
ครับ
ลูกเพิ่นอยู่เกาหลี เขาเป็นนิ้วล็อกคือยายน้อยแม่นบ่
ครับ
ยายน้อยสิผ่า ยายน้อยตัดสินใจเลย ยายน้อยสิผ่า บัดนี้พ้อกับเพิ่นอยู่ตลาดคลองถมมื้อวันเสาร์ก่อนน่ะ
ค่ะ
เขาจะอย่าเพิ่มไปผ่าว่าซั่น ไปผ่าไปพอดีเพิ่นเลยโทรให้เที่ยที่สองงวด ยายน้อยว่าดีขึ้น
ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นเลยล่ะ บ่าวเฒ่ายายน้อยว่า
เอา
ตะกี้มันจับหยังมันสิบ่หลุดมือแม่ หลุดมือ เป็นคือไฟช็อตตุ๊ดจังซี่
<laughs>
บาดยายน้อยก็ว่ามันดีขึ้น
เอ้า เพิ่นมาฮ้องบอกเมื่อไหร่ มื้อนั้นผมมาหายายน้อยก็คือว่าท่านได้ฮ้อง หลังจาก
ฮ้องหว่างสองมื้อไปนี่
บ่
ฮ้องหว่างสองมื้อไปนี่ ยายน้อยนั่งอยู่นั่นล่ะ นั่งอยู่หม่องเก่าล่ะ ยายน้อยว่า มันแม่นบ่น้อ เอฟซี ยายน้อยว่าสิ ยายน้อยก็บ่อยากบอกดอก แต่ว่าถามก็บอกเนาะ
แม่
ค่ะ
เป็นแนวทาง มักก็ซื้อ บ่มักก็บ่ซื้อ บ่ได้บังคับ
เพราะว่าเอฟซีเพิ่นถามมาว่าบ่าวเฒ่าอย่าลืมเด้อ ต้องถามนำแน่ว่าซั่นว่านกมาฮ้องไป
ฮ้องแล้ว
มื้อแรกมาฮ้องเก้าติ
เออ มื้อแรกมาฮ้องเก้า เก้าแล้วก็บินหนี บาดมามื้อสองนี่มาฮ้อง ฮ้องนี่ล่ะเอฟซี บ่แม่นอยู่เทิงกำแพงหรอก ฮ้องอยู่ฟากกำแพงไป มันสิมีไม้ มันกระตอดเงาไปหายายน้อยเพิ่นว่า 79
79
เออ 97 ก็ไปเลย
79 97 เออ โอ้โห
ไปเลย
เออ
จ้ะ
แต่มื้อเช้านี่ก็มา เพิ่นสิมาทุกเช้า
มาอยู่บ่
มาทุกเช้าหลังพระบิณฑบาต
เอาฮ้องฟังชัด ฮ้องฟังชัดเลยบ่
ฮ้องฟังชัดเลย บ่มีของมีค่าเป็นเสียงใหญ่ๆ
โอ้
เจ๊ โอ้ ที่มีเพิ่นสิฮ้องเก้า เออ มื้อแรกเพิ่นสิฮ้องเก้าซื่อๆ บัดมื้อสองว่า โอ้ย พ่อว่าซั่น พ่อคือว่าสิทหารมาบอกเลขบ่มาบ่ว่าซั่น บัดมื้อรุ่นมา มื้อรุ่นมา
ครับ
หลังจากที่อัน พหัสมา เพิ่นก็มาบอก เพิ่นก็มาบอก มาบอกยามมื้อเช้า เพิ่นก็ว่า 79 โลด บ่ว่าฮ้องยาว เพิ่นก็ว่า 79 คือเฮาเว้ากันนี่ล่ะ 79 เพิ่นว่า บัดสิไปเพิ่นก็ว่า 97 เพิ่นก็ไปเลย
ก็ไป แม่เอฟซี ก็บินไปเลย
เออ
โอ้
ถ้าผู้ใดมักเก้าก็เอาเก้าใส่ ถ้าผู้ใดบ่มักเจ็ดก็เอา 91 ก็ได้เด้ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเด้ มันก็เป็นได้คือเก่าแม่นบ่แม่
แต่เพิ่นว่า 79 ที่แรก มื้อแรกเพิ่นว่าเก้าติเก้า
เก้า
โอ้
ยายน้อยฟันเก้าโลด เอฟซี งวดนี้ เก้ามาแท้ละเลขนั่นน่ะ
แต่ว่าของยายน้อยที่ยายน้อยฝันที่ เอากับเก้า เก้าล่างอยู่เด้
เออ เก้า ละ
เอาเดี๋ยวเขียนนกฮ้องให้เพิ่นก่อนยายน้อย
แม่บ่าวเฒ่า
เอาฝันไว้ในก่อนหลังจากให้ตัวเลขแล้ว
หลังจากให้เลขแล้วกับเจ้าของซื้อแล้ว เออ เขาเจ้ามาเคาะประตู เอิ้นไว้ประตูห้องนอนยายน้อย เขาเจ้าว่าแม่ยายน้อย เจ้าว่าแต่เมียงนอกบ่แม่นไปกินลาบ ว่าซั่น เขาเจ้าสิแต่งงานดีว่าซั่น โอ้ย ข้อยก็บ่กินลาบดิบ กินบ่กินก็ต้องกิน ห้ามฝืนข้อย เจ้าต้องจามข้อย
เข้าแล้วยายน้อยนี่ เข้านี่ ของยายน้อยจะเข้า 05 ได้ยายน้อย
บัดนี้ยายน้อยเลยว่า โอ้ย กินก็กิน ยายน้อยเลยไปเลียดแม่ อันเอฟซีเลียด
กินลาบแล้วเลือดไหล
เลือด เลือดน้ำปากเพิ่งมาไอ โอ้ย กูสิฟ้าวเช็ด เอ้า เลือดถืกจังไหน เช็ดจังไหนคือบ่ออก
เออ
คือบ่ออกเนาะ บาดนี้ปากกูสิมาอายแท้ว่าซั่น ยายน้อยน่ะมืองมปากมา งวดเลขงวดนี้ยายน้อยว่าคันบ่แม่น 95 กับ 90 กับ 05 เฮาแล้ว
โอ้ เอา เข้าแล้วเนาะแม่น้อย
ใส่ได้
เนาะแม่น้อยเนาะ
นี่
ค่ะ
ท่านผู้ชม นกฮ้อง 79 97 ที่แรกคนว่าเก้าแม่นบ่
เออ ที่แรกเพิ่นว่าเก้า เพิ่นว่าเก้า เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เอฟซี เก้าบินไป เอา มันก็บ่มาอีกเนาะ กระจอกอยู่ บัดก็เลย ก็บ่ได้ว่าสิสนใจว่า เออ มาบ่มาก็ตามจั่งซี้ล่ะ เอฟซี มันมื้อวันพระน่ะ เพิ่นได้มา
ครับ
พระยามมื้อเช้า พระบิณฑบาตไป เดี๋ยวเพิ่นสิมาช่วงเช้านี่ล่ะ สวยๆ สิบ่เห็นเพิ่นดอก
ครับ
79 บัดสิเมียแล้วว่า 97 เออ ไปเลย แล้วก็บ่มาฮ้องอีก
นี่ชุดที่ยายน้อยเพิ่นฝันเพิ่นให้ต่องวดก็มี 025 แล้วก็ 125 บ่อีกตัวหนึ่งยายน้อย
เออ ซื้อลง ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง ลืมเขียนให้เพิ่น 125 มาอีกตัวหนึ่ง
เด้อ เอฟซี นี่ นี่ซื้อถิ่มนำไว้แน่ นี่ซื้อ
ของยายน้อยมีอีกตัวหนึ่ง มี 125 นำบ่ยายน้อยหรือตัวใด
25
มี 125 นำบ่หรือตัว 125 เดี๋ยวเขียนให้เอฟซีไว้นำ เพราะว่ายายน้อย บ่าวเฒ่ามื้อนั้นเขียนแต่ 025 ของยายน้อยจะมีอีกหางหนึ่งคือ 125 พี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับ ล่างยายน้อยก็คือ 9585 บ่เปลี่ยนแปลงพี่น้อง สองตัวมี 25 02 05 นะพี่น้อง นกฮ้องบอกมี 79 97 เก้า เพิ่นว่าทีแรกพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้เพิ่นก่อน 125 ท่านผู้ชม เอาเนี่ยเขียนอยู่ฐานปู่เนี่ย ปู่เอ้ย นะครับเนาะ
ให้ดังให้เขาเด้อ งวดแรกปู่เอ้ย ให้เฮงๆ
ให้เฮงๆ แม่น้อย
ให้มีชื่อมีเสียงคือเก่า
แม่น
ให้มีชื่อมีเสียงคือเก่า จังซี่ได้มันมาเฮ็ดนั่น มาเฮ็ดเฮือนเรือนไทยให้แน่พ่อ
แม่น้อย
ว่าอีกชั่วโมงหนึ่ง ตัวเอาก่อนนี่ก็จมอีก มาหาบ่าวเฒ่าไปคือบอกเพิ่นมันสิว่า ว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเด้อซั่นดอก
เออ เอานะครับเนาะ แม่น้อยเพิ่นย้ำให้แล้ว
เอานะ ว่าบีบแล้วแล้วมานั่งนี่ นั่งแล้วพอ
ครับผม
10 นาทีก็เป็นตัวมา
เดี๋ยวปู่เอ้ยนะปู่ แม่น้อยเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่ช่องจังใดกะให้ได้โชคได้หมานคือเก่านะปู่ <laughs> ปู่เพิ่นจะให้โชคคือเก่าล่ะเนาะยายน้อย
โชคคือเก่าล่ะ
แต่ว่านี่ มื้อนั้นยายน้อยมีสองหางเลยพี่น้อง บ่ได้เขียนลง ก็เลยมื้อนี้มาก็เขียนให้ หาเพิ่นบ่เห็นยายน้อย แม่น เพราะว่ายายน้อยบอกว่าขึ้นไว้นำเด้อ 025 ขึ้นไว้นำ 125
เออ
นะครับเนาะ
ในลัทธิของยายน้อย เลขยายน้อยนั่น ตัวตรง แล้วก็ซื้อรถขึ้นรถลงโลด จับจุดเพิ่นได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เออ แนวแอว อุ้ย ใครซะเฮาบ่ลด อย่าว่าจังซั่น ซื้อรถขึ้นรถลงโลด เลขนั่นน่ะ มันต่ำเฮาอยู่แล้วล่ะ
ยายน้อยมักตัวใดเนี่ย
อยู่ในนี้ยายน้อยมักเด้อ ตามความคิดของยายน้อย ยายน้อยมัก 05 กับ 02
05 เอาเดี๋ยวยายน้อยจับไว้ ผมเน้นให้เพิ่น
05 กับ 02 ยายน้อยมัก 02 นี่คือตัวรอง ตัวเน้นอย่างยายน้อยคือ 05
นี่แหละออก 05 แล้วยายน้อย ได้เฮครับ
แม่น้อยเพิ่นก็ย้ำให้แล้วนะคะ 05
ฝันว่าได้ไปกินลาบพร้อมเต้
บ่ได้ไปกินลาบ เขาแต่งงานบ่อยากกินดอก เขาว่าห้ามฝืน มื้อนี้ข้อยเป็นเจ้าภาพ ข้อยเป็นผู้ให้เจ้ากิน เจ้าต้องกิน เขาว่าจังซี่ เอฟซี
ครับ
มากินลาบแล้วเลือดย้อยนำปาก ลูบจังไดก็บ่ออก ย้านคนเห็นว่าเจ้าของกินลาบดิ เพราะว่าบ่เคยกิน เกิดเป็นคนมาบ่เคยกินลาบแดงจักเทื่อนะ เอฟซี
โอ้ ฝันสิเข้าแล้วยายน้อย ฝันดี
ฝันดีเนาะแม่เนาะ ค่ะ
เพราะว่าก็ตรงกับบ่าวเฒ่าอยู่ดินี่ 05 ท่านผู้ชมนี่ เอา พี่น้อง ยายน้อยเพิ่นว่านี่ล่ะ ยายน้อยหนักตัวใดงวดนี้
ยายน้อย อันในใจลึกยายน้อยหนักตัวนี้ รองลงมาคือ 02
หนัก 05 ครับผม
95 ยายน้อยก็ซื้อถิ่มไว้อยู่ แต่ว่าแม่เอฟซีนี่มักบ่
โอ้ แต่ว่าก็งามดิ นกฮ้องนี่เนาะพี่น้องเนาะ
เน้นหนัก 05 เนาะค่ะ
79 ติ ก่อนจะบินกลับ 97 ติพี่น้อง โอ้ บอกกลับพร้อมท่านผู้ชม
อีพ่อก็บอกคัก
นี่แหละ เอฟซีถามนี่แหละยายน้อย มีแต่ถาม นกฮ้องบอกเองเนาะ บ่าวเฒ่าไปหายายน้อย ครับ นี่แหละครับผมเนาะครับเนาะ เพิ่นจะมีเส้นทั้งนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ผู้มักนะยายน้อยเนาะ
แม่น แล้วแต่ผู้มัก
เพิ่นเว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟัง เว้าสู่ฟัง ถามก็บอกเพิ่นว่า
ถามก็บอก ก็แล้วแต่
พอเอฟซีเพิ่นฝากถามมา พี่น้องก็มาถามยายน้อยว่า เออ เป็นจังไดมาบ้านล่ะ เป็นตัวใหม่มาหั่นบ่ ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่มา บ่แม่นตัวน้อยๆ คือตะกี้
ครูปู่เพิ่นว่า
ทหารน้อยเพิ่นสู้ได้แค่นั้น แค่ 10 งวด
เพิ่นเลยส่ง เพิ่นเลยส่งทหารใหม่มา
ส่งทหารใหม่มา ผู้นี้เก่ง เก่งเพิ่นว่า
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอท่านผู้ชม นี่ครับ ตามนี้ยายน้อยเน้นที่นะครับ ชุด 3 ตัว 025 125 ครับ 25 02 05 ยายน้อยเน้น 02 05 ล่าง 95 85 นกฮ้อง 79 97 เพิ่นฮ้องที่แรก 99 พี่น้องถ้าผู้ใดวิ่งก็วิ่ง 9 มายายน้อยเนาะเอาครับผมขอบคุณยายน้อยนะ
จ้ะ
ยายน้อยจังไดกะโชคๆ เด้อครับ ยายน้อยมาบ้าน พาเอฟซีเฮงๆ ท่านผู้ชม พี่น้อง พาเอฟซีเฮงๆ คือเก่า
จ้ะ เฮงๆ มันๆ คือเก่า
เพราะว่ายายน้อยเพิ่นฝันดีพร้อมพี่น้อง ก็จะได้เฮงได้โชคคือเก่าแล้วเนาะยายน้อยเนาะ
จ้ะ
<laughs> เอาขอบคุณยายน้อยครับผม ขอบคุณ จ้ะ เอฟซี แฟนคลับทั้งช่อง
ทุกคนกดแชร์กดไลค์บ่าวเฒ่าหลายๆ เด้อ ครับ เพิ่นมีเงินหลายๆ เพิ่นสิได้แบ่งเฮาใช้เนาะ
เอาสาธุครับผม ครับ ขอบคุณครับ
จ้า